เมื่อวันก่อนนะครับเราได้ทำการ อีโว เจ้าตัวนี้ไปนะครับเจ้าโทเกะลูกะนะฮะ คือชื่อเขาเปลี่ยนทุกครั้งที่ อีโว นะฮะเปลี่ยนร่างปุ๊บเปลี่ยนชื่อตามร่าง อีโว ชื่อว่าชิชิแลนพาสลันนะครับผมเรียกว่าโทเกะลูกะแล้วกันเรียกง่ายกว่าเยอะเลย อีโว เขาไปแล้วนะฮะก็ต้อง อีโว เพื่อนเขาด้วยนะฮะจริงๆมาสามคนนะครับสี่คนสิ มีผู้หญิงด้วยคนหนึ่งแต่ว่า เอ็กซ์ พี กับผลไม้ไม่พอนะฮะวันนี้จะมา อีโว คนนี้ครับ ชื่อจริงชื่อ เทโกะลูกะนะฮะอันนี้โทเกะลูกะใช่ไหม โทเกะลูกะเทโกะลูกะนะฮะเจ้าเทโกะลูกะนะครับที่เห็นมือยาวเนี่ยเพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากลูฟี่นะครับร่างอีโวของเขาจะกลายเป็นนี่ ใส่หมวกฟางนะฮะลูฟี่เลยนะครับ ผลไม้ผมมีพอนะโอเค คิดว่าน่าจะใช้อย่างน้อยๆห้าล้านนะฮะ เอ็กซ์ พี ในการอัพเลเวลตัวเดียว เนี่ยเลเวลสิบเก้าไปยี่สิบใช้ล้านหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคโอเคตรงนี้หลักหมื่นดีมาก แล้วก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆ ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบเก้าไปสามสิบใช้ล้านห้านะครับ แล้ว อีโว อีกล้านหนึ่งโอ้โหกี่ล้านหกล้านใช่ไหมเนี่ย อีโว อีกล้านหนึ่งผลไม้ด้วยแต่เพื่อลูฟี่มาเลย เย้ กลายร่าง เกียร์สี่ลูฟี่มาแล้ว ลูฟลันนะ <laughs> ชื่อก็ใช่เลยลูฟลันพาสลันนะครับ เจ้าลูฟี่นะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยไปดู skill มาแล้วนะฮะตัวนี้ความสามารถของเขาคือ damage เป็นแสนเลยนะฮะเจ้าโทเกลูกะ เอช พี เยอะกว่านะครับ damage จะเยอะเมื่อ เอช พี เหลือน้อยแต่ว่าเป็นการโจมตีแบบ Area Attack นะฮะคือโดนหลายตัวแต่ damage จะไม่เท่าตัวนี้นะครับตัวนี้ damage ตีทีเดียวเป็นแสนแต่ว่าจะโดนแค่ตัวเดียวนะฮะแต่ว่า เอช พี น้อยมากตัวนี้ค่อนข้างบางนะครับตัว sup ที่ดีก็น่าจะเป็นเพื่อนเขานี่แหละฮะเพราะว่า knockback ได้ร้อยครั้งนะครับค่อนข้างทนครั้งที่แล้ว มาสองตัวดูโอกันเหลืออยู่สองล้านน่ะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำทุกวันเนี่ยคือการฟาร์ม เอ็กซ์ พี นะฮะตอนนี้ผมสู้ได้แค่สองอันคือ เอ็กซ์ พี Stage แล้วก็ Mega Blitz นะครับโคลอสเซียมยังไม่เคยสู้แต่คิดว่าน่ายังสู้ไม่ไหว ศัตรูเป็น black หมดเลยนะฮะในนี้โอเครอแป๊บหนึ่ง อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะส่งพวกนี้ออกไป แล้วก็ Uber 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 มาโอเค ส่งแมวไปต้าน ไปไปต้องมีตัวคอยบล็อกฮะ ตีซีลูฟี่ ตี อืมทีเดียวบินทีเดียวบิน ดีมาก แต่บางมากเลยนะฮะโดน damage น่าจะปลิวเลย ลูฟี่รีบตีหน่อยถึงบ้านแล้วลูฟี่ โอ้มาแล้ว มาแล้ว จริงๆน่าจะส่งตัวหยุดมาก่อน พลาดพลาดผมต้องส่งตัว freeze มาก่อน นี่ตัว freeze แล้วก็ลูฟี่มา อันนี้มาด้วย ครบเลยสามตัว อืม อ่ะมันต้องอย่างนี้ ที่เหลือก็สแปม ตัวมาเป็นเกราะป้องกันนะฮะ ไม่ให้อูเบอร์โดนตี บอสยังมาไม่ถึง เดินทางมาอยู่ ตีไป ลูฟี่ช่วยด้วยลูฟี่หวด อือ บินไป เอาละบอส damage แรงนะฮะถ้าโจมตีบอส อย่าให้เขาตี พยายามโจมตีก่อนให้เขา knock back ก่อน นี่คือบอสตัวแรกนะครับ มีสองตัวไม่ใช่สองตัวสิมีเยอะกว่านี้อีก เอ้ยโอ้โหโดนไปแล้ว ดีลูฟี่ไม่โดน ลูฟี่แขนยาว โจมตีช้าเดินช้า อือไม่โดนเหรอ เออโดนไปอีกแล้วบินไปแล้วตัวหยุดเวลา อืม knock back ไป ทุบไม่โดน โอ้โห บินไปเป็นกลุ่ม เออโดนไปเต็มๆลูฟี่ตีเลย อือโดนตัวเดียวโดนลูกน้องอ่ะไม่โดนหัวหน้า เอออ่ะบินไปแล้วมา wave แรกผ่านไป มาแล้วบันบันสองตัวนะครับบันบัน อือหืออือหือตัวหยุดเวลาครับมาด่วนเลย บินไปแล้ว หยุดเวลาไม่หยุด วัด อืม ลูฟี่ยังอยู่โอเค ลูฟี่ยังอยู่ ต้อง freeze ต้อง freeze freeze เขา freeze อืม ลูฟี่ตี ตีบอสสิอย่าตีลูกน้อง อือหือนั่นแหละสวย ส่งเกราะไปเรื่อยๆอือหือ ดีมาก รอกำลังเสริมมาแล้ว ยังไม่บินนะฮะบันบันทนมาก ต่อยเร็วต่อยแรง เอช พี เยอะ ยังอยู่ ลูฟี่จัดการ ทุบทุบ ทุบอืม ตัว freeze สีดำสองตัวนะฮะ ช่วยกัน แต่ก็ยัง freeze ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์โดนต่อยมาเรื่อยๆอย่าให้เข้ามาถึงในยิงไปก่อน อืม เนี่ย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  freeze ไม่โดน เออ ยังไม่บิน ลูฟี่ตีไป freeze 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 อืม ลูฟี่ cooldown นานมากเลยฮะ ตั้งแต่ตัวแรกไปยังไม่มาเลยอีกตัวหนึ่ง โอเคบินไปแล้วหนึ่งครับ อ่า บินไปหนึ่งสบายแล้วทีนี้ เนี่ยลูฟี่ cooldown นานมาก เพื่อนมาสองตัวแล้วอะลูฟี่ยังไม่มาเลยอีกตัวหนึ่ง ต้องรักษาไว้ให้ดีฮะ บินนี้คือเป็นเรื่องเลย กว่าจะรอ cooldown อ่ะเต็ม ลูฟี่ตี ปุ๊บ บ้านหายเป็นแสนครับ เอช พี สี่แสนเก้านะฮะกับห้าแสนสาม ล้านสองนะฮะ เอ๊ The Craze X นะฮะเจ้าแมวขวานร่างเครส ยังไม่เคยสู้นะฮะ ใช้ Energy สู้ มีศัตรูอะไรบ้างก็ไม่รู้ ลองดูก่อนแล้วกัน เข้าไปดูก่อน ร่างเครส มาเลยเหรอ What บุกมาเลยเหรอ ไม่มีลูกน้องให้ฟาร์มเงินเหรอ มีสีแดงครับศัตรูเป็นเลส โอเค แมวหน้าคน อยู่ไหน ตัวนี้ ถ้า อีโว โอ้ยผลไม้ผมไม่พอฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Freeze Red Enemy ผลไม้ไม่พอขาดสีเหลืองสีฟ้าสีแดง ใช้แค่ห้าแสนเอง อืม โอเคแค่นี้แหละพอแล้วหมดแล้วฮะเหลือหกแสน อือฮึ อ่ะตัวอื่นไปลูฟี่มา โอเค ตานไว้หน่อยตานไว้หน่อยอย่าให้โดนลูฟี่ ปกป้องไว้ปกป้องไว้เออหวดไป อ่ะฮะ อือฮึโดนไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่า อือ เริ่มมากันแล้วหน้าคนมา ปัญหาคือมีตัวขวานตีด้วยไง ตัวที่บล็อกสีแดงได้ อืม โอเค อืมมามาให้หมด อืม มา เฮ้ยลูฟี่แบกได้อยู่นะ ยิงไป อืมอืมกันไว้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  เจ้าขวานยังอยู่ฮะ ลูฟี่ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆดีมากมาเพื่อนมา โอเคสองแรงร่วมใจกัน พวกนายเก่งอยู่แล้ว อือตีไป มาโคนอส ช่วยหยุดเวลาหน่อย เจ้าขวานยังอยู่ใช่ไหมขวานยังอยู่ หวดทีบินทีฮะลูฟี่ แต่ให้มันโดนบอสดีกว่ามั้ง รีบต้านไว้ต้านไว้ต้านไว้โอ้ยโดนไปแล้วหนึ่ง ลูฟี่อย่านะลูฟี่ถอยมาหน่อย ลูฟี่ออกไป ลูฟี่ออกไป ยิงก่อน เออ เอาลูฟี่ไปแล้วเหรอโอ้โหลูฟี่ไปตอนไหนเนี่ย แล้ว cooldown นานมากเลย อะยังเหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งโอ้โห สแปมรัวๆสแปมรัวๆอ๋อถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเฮ้ย ตีออกไปตีออกไป โอ้โห เฮ้ยหน้าคนเยอะมาก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ได้อยู่ มา เดินมาอีกมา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  มาเลยมาเลย โอเค ยิงไป สมุนเยอะเกินอ่ะ ต้านไม่ทัน มาไม่หยุดไม่ต้องสู้บอสแล้วอย่างงี้ ตีลูกน้องอย่างเดียว <laughs> เออโอเคโอเคบินไปหมดแล้ว เออ เออเฮ้ยโดนโดนโดน เนี่ยยังมีอีกโอ้ ยิง อืม อืมโคนอสก็โดน ยังอยู่ยังไม่บินเจ้าขวาน ส่งไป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  นะฮะ กันไว้อย่าให้โดนอูเบอร์ อย่าให้โดนอูเบอร์ ลูฟี่ยังอยู่นะ โอ้โห อ่ะมาอีกตัวหนึ่งโคนอสมาเยอะมากเลยอ่ะหน้าคน มาไม่หยุดมาไม่หยุด อืม เจ้าขวานก็ยังไม่บิน ลูฟี่ลูฟี่ช่วยหน่อยเออ โอ้โห มันจะถึงบ้านแล้วมันจะถึงบ้านแล้ว โอ้โหหน้าคนมาเยอะมาก เออถึงบ้านแล้วอ่ะ เฮ้ยผลักไปหน่อยเออ เจ้าขวานไงมันตีบ้าน โอ้โห โอ้เมื่อยมือมาก โอ้ยส่งหน้าคนมาเยอะจริงๆฮะสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตีบอสตีบอส อืม ไม่โดนอีก อ่า อ่า โอเคไปแล้วครับ เจ้าขวาน ทีนี้ก็เหลือแต่หน้าคน มากันเยอะมาก ยังมีอีก มาเรื่อยๆ มาไม่หยุดจริงๆ แต่หัวหน้าแกไม่อยู่แล้ว ตีบ้านไปเลย เออ พังไปเลย พังไปเลย ฮือ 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 รัวๆ รัวๆ อือ อู้ โอเค เคลสแอคแคท เหลือกี่ตัวเนี่ย ร่างเคลส ผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลิซ่าร์ดยังไม่ได้นะฮะ ลิซ่าร์ดแล้วก็น่าจะเป็นตัวเล็กหรือเปล่า ที่เหลือมีหมดแล้ว เหลือแค่ลิซ่าร์ดอันเดียว แสดงว่าตัวเล็กก็นับใช่ไหม ตัวที่เป็นร่างเคลส เมื่อวานเห็นอยู่แต่ไม่ได้สู้นะฮะ ยังไม่ได้ลองสู้ โอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ